สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมุม ส่วนประกอบของมุม และการเรียกชื่อมุมนะคะสำหรับชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับจุดเส้นตรงรังสีส่วนของเส้นตรงไปแล้ว เรารู้แล้วว่าแต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไร มีการอ่านชื่ออย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมุม ลองไปดูกันนะคะว่ามุมประกอบไปด้วยอะไรบ้างมุมเขาบอกว่าประกอบไปด้วยรังสีทั้งสองเส้นนะคะ แต่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกันนะคะ ก่อนที่เราจะรู้จักมุมเนี่ยทบทวนเรื่องรังสีก่อน รังสีมีลักษณะประกอบไปด้วยจุดปลายหนึ่งจุดกับหัวลูกศรหนึ่งหัวนะคะ การอ่านรังสีให้อ่านจากจุดปลายไปยังหัวลูกศร ใช่ไหมคะ ยังจำได้ไหมลูก รูปนี้อ่านว่ารังสี เอ บี รูปนี้ล่ะรังสีขอกอแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า นี่รังสี เอ บี นะ อ่ะ มารู้จักมุมกันดีกว่า มุมประกอบไปด้วยแขนทั้งสองข้างที่เรียกว่ารังสีนั่นเอง ก็คือด้านนี้และด้านนี้ อันนี้คือแขนของมุมนะคะ ต่อไป ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดยอดมุมนะคะ จุดยอดมุมจะเป็นจุดปลายจุดเดียวกันนะคะ ตรงนั้นเรียกว่าจุดยอดมุม มีแขนสองข้างที่เป็นรังสีนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนะคะ การอ่านชื่อมุมนั้น มุมเนี่ยจะตั้งชื่อเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นแต่สามารถเขียนได้ทั้งสามตัว หรือจะใช้พยัญชนะไทยก็ได้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ชื่อมุมนี้จะอ่านจากหัวลูกศรไปยังหัวลูกศร ด้านใดก่อนก็ได้ ซึ่งหมายความว่าอ่านได้สองแบบนะคะ ลองมาดูเลยค่ะ มุม ชื่อมุมก็คือมุมนี้นะคะ มุม D E F นี่ลักษณะการเขียน เห็นไหมคะสัญลักษณ์ของมุม ตัว E จะอยู่ตรงกลาง เพราะ E เป็นตัวที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ให้อ่านจากหัวลูกศรไปยังหัวลูกศร อันนี้อ่านเสร็จแล้วต่อไปอ่านได้อีกแบบหนึ่งก็คือ หรือ มุม F E D อ่า ต่อไปจุดยอดมุมคือตรงนี้ใช่ไหมคะที่ครูทรายบอก อ่า จุดยอดมุมคือจุด E ต่อไปมาดูแขนของมุมแขนคือแขนข้างที่หนึ่งและแขนข้างที่สอง เราเขียนข้างไหนก่อนก็ได้ แต่ลักษณะการเขียนคือเขียนเป็นรังสีใช่ไหมลูก ดูลูก รังสีให้อ่านจากจุดปลายไปยังของลูกศรคืออ่านจากรังสี อี ดี ใช่ไหมคะ เขียนเลยรังสี อี ดี และอ่ามีสองข้างต้องและนะคะลูก และรังสี อี เอฟ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่ะไปดูต่อยังไม่งงนะลูกค่อยๆดูมีอีกสามข้อนะคะ ตัวอย่างครูจะยกอีกสามข้อ ชื่อมุม อ่า คือมุม T P E เอ้ยพูดผิด T P N นะคะ T P N นะคะ มุมนะนะมุมนะลูกสัญลักษณ์มุมอยู่ตรงจุดยอดมุมพอดี หรืออ่านว่ามุม N P T โอเค จุดยอดมุมคือจุด P แขนข้างที่หนึ่งคือข้างนี้อะรังสี P T และรังสีเส้นที่สองก็คือ P N นะคะ ต่อไป มุมอะไรลูก มุม A B C นี่ หรืออ่านได้สองแบบนะลูกจากหัวลูกศรไป หรือมุม C B A จุดยอดมุมคือจุด B แขนของมุมคือแขนข้างที่หนึ่งก่อน รังสี B A และรังสีเส้นที่สองคือ B C สังเกตไหมลูกรังสีจะมีจุดยอดมุมเป็นตัวนำตลอดเพราะเป็นจุดปลายนะคะ ข้อสุดท้าย มุม Z Y N หรือมุมอะไรลูกช่วยกันตอบ มุม N Y Z อ่าได้ชื่อละ ต่อไปจุดยอดมุม หนูดูที่หลังคาก็ได้ อยู่ที่ Y ใช่ไหมลูก นี่ ตัวนี้ใช่ไหมคะ จุด Y แขนของมุมข้างที่หนึ่งเอาเลย รังสี Y Z และแขนข้างที่สองคือเส้นนี้ รังสี Y N โอเค ครูทรายมีตัวอย่างทั้งหมดสี่ข้อใช่ไหมลูก ตัวแรก แล้วก็ลองทำดูอีกสามข้อ ครูคิดว่าหนูน่าจะพอเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ย พยายามค่อยๆดูทีละข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะให้ทำอะไร วันนี้ครูทรายจะข้ามไปแบบฝึกหัดที่หน้า สี่สิบหก นะคะ ให้นักเรียนทำทั้งหมด ห้า ข้อลงในแบบฝึกหัด สำหรับเรื่องที่เราหน้าที่เราข้ามไปนั้น เดี๋ยวเราจะมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ เพราะบางหน้าเนี่ยคุณครูทรายต้องวาดรูปให้ดูบนกระดาน เพื่อให้นักเรียนมองเห็นชัดเจนเนาะ สำหรับที่เรียนที่บ้านได้ครูทรายก็จะให้เรียนที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจทำ ตั้งใจดูให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าการอ่านรังสีการอ่านชื่อมุมอาจจะสับสนได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทำให้เสร็จนะคะ แล้วเจอกันที่โรงเรียนค่ะสวัสดี